อ่า สวัสดีครับ พบกับผมนะครับภูนะครับ ในช่อง V นะครับ วันนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ใน Minecraft นะครับ เย้ กลับมาเล่นอีกแล้ว หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำค้างไว้นะ เออ วันนี้ก็ครับ ก็มี มีน้องผมมาเล่นด้วยนะ แป้น สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า แปน น้องแปนมาเล่นด้วยนะครับ เออ เราค้างไว้นะครับ เมื่อ เมื่อวานเรา เมื่อวัน เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ เราได้ เราได้ขุดไปเจอสปอนเนาะ แล้วก็ได้สปอนแมงมุมมา แล้วเรา คราวที่แล้วผมบอกว่าห้องนี้ผมจะทำเป็นไอ้นี่ใช่ไหม ห้องพืชใช่ไหม งั้นวันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยไหมครับ ไป เดี๋ยวเตรียมเริ่มทำกันเลยนะครับ เออ ก่อนอื่นนะ ผมรู้สึกว่า Minecraft มันอัปเดตทุกคน เนี่ย อัปเดตปุ่มอะไรพวกเนี้ย โอ้ ไม่ชอบเลยอะ Minecraft มาอัปเดตอย่างเงี้ย โอ้ย ผมชอบปุ่มแบบเก่ามากกว่า ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเล่นใหม่ได้อะ โอ้ยอะ คนหนึ่ง อ๋อ นี่ครับ สวัสดีแปน
สวัสดี
น้องแปนก็มาเล่นด้วยนะครับ เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานก็นั่งอยู่นะ เออ แปน แปน เดี๋ยววันนี้ผู้จะพาแปนไปลงเหมืองไปฟาร์มเลเวลที่ spawn นะ อึ๊บ โอเคไหมแปน
ตั้งแต่สปอร์
โอ้ยจะมืดแล้วนี่ แปนเข้าไปเอาไอ้เนี่ย เอ่อ
ขนแกะ
ใช่ขนแกะในกล่องมีอยู่ วันนี้ผมกะว่าผมจะ เอ่อ ไปทำ ทำที่ผมบอกนะก็คือ เอ่อ ฟาร์มตรงนี้นะ ให้ ให้มันกลายเป็นฟาร์มนะ หรือไม่ก็ให้ตรงนี้เป็นห้องเก็บของอะไรอย่าง แต่ผมว่าเป็นฟาร์มน่าจะเหมาะกว่านะครับ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ เปิดเอามาจะเอาอะไรนะ เออ ใช่แปนขนแกะอยู่ในนี้นะ มีตั้งเจ็ดอัน อืม แป๊บนึงนะ อืม เรียบร้อย ปึ๊บ โอเค เราจะ เอ่ม ทำอะไรก่อน เออ แป้น แป้น เราจะเริ่มทำจาก อืม แป้นไปทำเตียงมานอนก่อนได้เลย เดี๋ยวบูจะไปเอาขนเนื้อแกะแล้วพวกนี้ไปเผากินก่อน โอ้ย เสียงเพลงดังมากแป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บนะ เสียงเพลงมันดังมากเลยอ่ะ อือหือ โอ้ย เสียงเพลง เสียงมันดังมากเลยอ่ะ แป๊บนะ ขอปิดเสียงเพลงไปก่อนนะ โอ้โห เสียงเพลงมันดังเกิน อ่ะผมปิดเสียงเพลงไปแล้วนะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะเนี่ยทุกคน โอเค ไปครับเตียงยังครับแล้วโอเค
ต้องเขาขุดหินห้องนี้ด้วย
อย่าอย่าเป็นห้องห้องห้องนี่พู นอนก่อนเลย ขอฟรี่ขอฟรี่ขอฟรี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาทำ ไอ้นี่นะคนแล้วก็จะไปอัปเกรด อัปเกรดฟาร์ม monster นะแปรจะลงไปฟาร์ม monster คนเดียวจริงๆดิ
มาขุดหิน
อ๋อลงไปขุดหินไป อุ้ยเดี๋ยวแก็บเสร็จพอดีเลยกินข้าวก่อนเลย วันนี้ผมกะว่าจะเอ่อทำนี่ก่อนนะ ซึ่งผมก็ต้อง craft pickaxe ใหม่นะ เอ้ยไม่ต้อง craft pickaxe ใหม่ไป แล้วเราเริ่มขุดกันเลย เราจะขุดพื้นทั้งห้องก่อนเลยนะทุกคนนะ เริ่มเอาจากเอาไฟออก จากเมื่อวานที่เราได้ได้ขุดไปนะครับ ถ้ายังไม่ได้ไปดูไปดูได้เลยนะ ไปเริ่มขุดกันเลย ก็เดี๋ยว time skip เลยนะครับ เจอกันเลย โอ้ย เก็บมุมอ่ะ เปิดไปก่อน ฟาร์มมันยากทุกคนอ้ายกลับไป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  โอ้ยมันแหลกจังเลย อ่ะเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน โอ้โอเคเราได้ฟาร์มเยอะเลยนะทุกคน เจ็บก่อนเจ็บเจ็บมากโอเคผมว่าเรากลับไปทำอันนี้ดีกว่าทุกคนเอออะไรนะเออฟาร์มข้าวนะทุกคนไป กลับไปทำฟาร์มข้าวด้านบนดีกว่านะเพราะว่าเราน่าอ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมได้ทำเอ่อขุดห้องเสร็จแล้วนะเอ้ยเหลือหินอันนึง แล้วเราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขุดดินกันเฮ้ยเรามีดินแล้วนี่นาเออ นี่เรามีดินตั้งกองนึงเลยนะทุกคนเราเอาเก็บเก็บนี่ไปเก็บพวกทองแดงไปนะทุกคน อ่ะเก็บไป อ่ะ โอเคเราจะเราจะเอาดินไปวางก่อนเลยนะ แป้นคุณหินเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะ แป้นฝากไปดูเหมืองด้านล่างด้วยนะว่า monster ยังเกิดอยู่เปล่า
โอ้โห
เออ อุ้ยเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวค่อยขุดแล้วกันไม่เป็นไรเอ้ยพวกจะแตกแล้วเนี่ย เออแปนแปน
หืม
ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยแปนทำทำพวกมาสักอันก็ได้
ได้
แป๊บนะต้องคำนวณก่อนว่าถ้าอันนี้มันจะอย่างนี้ใช่อย่างนี้
รั่วหรือว่าที่ขุดดิน
อ่ะ ที่ขุดดินพวกไงที่ขุดดินก็คือพวกไง
ไม่ใช่เคียวเขียว
ไม่ไม่ใช่นั่นมันเขียวนั่นนั่นมันพวกโอ้ยพวกแตกไปแล้ว เราต้องไปเอาพวกอันใหม่นะเพราะพวกเก่ามันแตกไปแล้วนะทุกคน
ดูนี่
ฮะ
ดูนี่
ตีไหมอ่ะ
ไม่รู้นึกว่าอยู่นี่
เอาไปไม่ไปขุดนะ โอ้
ให้ไปแล้วไง
ทำไมไม่มาขุดอ่ะ
ไม่รู้ไปขุดอะ
ให้ครับมาขุด ช่างมันไม่เป็นไรไปครับใหม่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราแปนแปนฝากเอาเหล็กไปเผาก็ได้ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปนขึ้นไปตัดไม้ไป ตอนนี้นะผมกำลังจะขุดไอ้พวกหินพวกนี้นะ แล้วก็ เอ่อไปเผาเหล็กกัน
ไปเผาเหล็กให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผาเอง แปนปล่อยปล่อยเหล็กนะ ห้ามจับเหล็กมันนะ เอาเหล็กหายไปไหนอ่ะ โอ้ เออแปนฝากเผาด้วย เมื่อวานนะเราได้ unbreaking มานะทุกคน แล้วก็ name tag อุ้ยอุ้ยได้มันเก้ร่วง ไปเก็บหนังสือ unbreaking ไปเก็บไปกล่องบน ผมได้ name tag แล้วก็แอปเปิลทองมาด้วยนะทุกคน เออ วันนี้เราได้นี่มาด้วย ผมว่ากะจะเอาไปทำเบ็ดตกปลานะทุกคน เดี๋ยวเราจะเออ เอาไปตกปลานะทุกคน ไปตกปลากันนะทุกคน แต่ก่อนจะตกปลาเราต้องไปสร้างท่าเรือก่อนนะ ท่าตกปลานะทุกคน แป๊บ ลบมาก่อน <laughs> เรามาเก็บ sugar cane ก่อนนะ จากคลิปก่อนที่ผมจำชื่อมันไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยว ใครสำลักน้ำ
ซอมบี้ชัวร์
สำลักน้ำ อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ ดังไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหช่วยด้วย creeper
อะไร อย่าให้มันอยู่แถวบ้านเรานะ ไหนไม่เห็นมีตัวมันเลย เว้ย ไม่เห็นมีตัวมันเลย อยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย
อยู่ในน้ำไง
ไหน
ตรงนี้
ว้าไหน
มันมาแล้วเนี่ย
อ๋อ ตูม โอ้โอ้ อุ้ยแกะ อุ้ยมา
อามุย
ฮามูด ฮามูตะปะกาฮามูตะปะกาฮามูด ฮามูด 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 ฮามูดใส่ยาฮามูดกินข้าวใส่ยา ฮามูด เออ แป๊บนะ เราจะเอาเหล็กนะทุกคน ไปใส่ เอ่อ ทำถังน้ำนะทุกคน นี่เราได้ถังน้ำแล้วทุกคน เราก็จะไปทำอันนี้ได้อีกหลายอย่างเลยนะทุกคน แต่เราเก็บไปก่อนนะ เพราะเรา เดี๋ยวเราจะไปลงไปทำอันนี้นะทุกคน ฟาร์ม monster ก่อนจะไปทำฟาร์ม monster เราต้องไปตักน้ำมาก่อนนะทุกคน วิ่งวิ่งวิ่ง come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกันนั้นดูอยู่ for to the cookie ไม่ร้องไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปทำด้านล่างนะทุกคน ทุกคนจำฟาร์มแมงมุมได้ไหมที่เราที่เราที่เราทำไป อี พี ก่อนนะ ถ้าทุกคนยังไม่ไม่รู้ว่าเราเจอได้ไงไปดู อี พี ก่อนนะทุกคน ตุ๊บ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 อ่ะโอเคลงมาแล้วนะทุกคน วางประตูไว้กันลืม คราวที่แล้วลืมว่าทางขึ้นหายไปไหน เออโอเคเราลงมาแล้ว ต้องเอ่อทำไงนะ เริ่มจากอ่ะขุดก่อน นี่เราเนี่ยทุกคนนี่คือฟาร์ม monster ที่เราที่เราผมบอกนะอ่ะก็เราต้องเริ่มจากการขุดไปก่อนนะทุกคนขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุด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 นะครับอ่ะอย่าไปขุดตรงตรงตรงนี้นะครับ ไปถามสคริปต์ไม่เกิดอ่ะโอเคทุกคนผมว่าผมจะเปลี่ยนแผนการคันนะ ผมว่าเรายืนตีน่าจะเหมาะกว่านะ ไม่ต้องทำฟาร์มหรอก เออ มาเปลี่ยนแผนการคันก็ลำบากเลยเงี้ยอันเนี้ย ไม่เป็นไรเราทำใหม่ได้นะทุกคน มาเปลี่ยนแผนการคันอย่างนี้ ผมคิดว่าถ้าทำทำแผนกลางคันอย่างนี้มันแปลกๆนะ ผมว่าเราทำทำแบบปกติแหละดีแล้ว ผมกลัวมันไม่เกิดนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคะว่ามันดียังไง ขุดทอดอู้มันเกิดเลย มันเกิดเลย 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 มามาดีมาดีมาดี come on come on come on baby ไอ้คุกกี้โอ้ นี่นี่นี่เออเออเออนี่ ผมว่าเราปิดประตูไว้ดีกว่านะทุกคน เออทุบประตูทิ้งเลย ไม่ต้องปิดหรอก ทุบประตูทิ้งมันเลย โอ้ยทำนะเราไม่มีขวาน เราใช้มือทุบไปอ่ะ โอเค มันเกิดมาใหม่แล้ว โอ้ อย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย ตีไปชับ เออ ไปสร้างขวานก็ได้ขี้เกียจละ เดี๋ยวโดนตีใหม่ เดี๋ยวนะ มันมี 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 โอ้ แปน แปนออกจากเกมไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ เออ ว้า นั่นไง อ่ะ ตีไป ฟาร์มแบบนี้อาจจะเสียเลือดนิดนึง เพราะแมงมุมมันร้าย รังสิตมันร้ายนะทุกคน แมงมุมมันร้าย แมงมุมอะไรเนี่ยไม่ติดตีแล้วไม่ติดพิษนะทุกคน ตีแล้วเสียเลือดเลย ทุบแป๊บหนึ่ง ทุบ เก็บ วาง ผมว่าเราครับ เอ่อ สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ นี่ไง slab ผมจะคราฟ slab โอ้ นั่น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  อ่ะ วางไว้อย่างนี้ แล้วก็จะทุบอย่างนี้ มันตีเราได้ไหม อุ้ย อ่ะล่วงเลย อ่ะล่วงเลยครับ งานนี้ อ่ะ มันสามารถตีเราได้ไหม อ่ะ ตีได้ อ่ะ อ่ะ ตีอยู่ตรงนี้ได้ เราต้องตีอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ เก็บของ เราจะเข้าไปเก็บเออ โอ้ย เกลียดแมงมุมอ่ะ อ่ะ เปิดไปก่อนนะ ฟาร์มมันยากอะทุกคน อ้า กลับถอยกลับไป ถอยกลับไป ถอยกลับไป โอ้ย มันแหลกจังเลย อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ่ะ ปิดเปิดไว้ก่อน ปักไว้ก่อน โอ้ โอเค เราได้ฟาร์มมาเยอะเลยนะทุกคน อืม เจ็บก่อน เจ็บ เจ็บมาก โอเค ผมว่าเรากลับขึ้นไปทำอันนี้ทุกคนดีกว่านะทุกคน เอ่อ อะไรนะ เอ่อ ฟาร์มข้าวนะทุกคน ไป กลับขึ้นไปทำฟาร์มข้าวด้านบนดีกว่านะ เพราะว่าเราน่าจะไม่รอดนะทุกคน ถ้ายังทำฟาร์มแมงมุมอยู่อย่างนี้นะ ไว้ค่อยหาวิธีทำฟาร์มแมงมุมแมงมุมอะไรอยู่ด้านเดี๋ยวค่อยนะครับ ไปเลย ขึ้นไปก่อนเลย โอ้ มันไม่โดดให้อัตโนมัติอ่ะ โอ้ย อ่ะ เริ่มจากวางน้ำ เออ อ่ะ วางน้ำไปก่อนเลยนะ ทำไมเสียงมัน โอเค ผมรู้แล้ว ทำไมเสียงมันแปลกๆ เสียงมันแปลกๆ เพราะว่ามันเพิ่งจะ กลางคืนนะ มันกลางคืนอยู่นะทุกคน เออ Enderman อย่าว่ามัน เออ อะไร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  โอเค เช้าแล้ว เช้าสักทีนะทุกคน โอ้โห มีแต่หนุ่มฮอต มีแต่หนุ่มฮอตกันทั้งหมดเลย เนี่ยฮอต มีแต่คนฮอตเต็มไปหมดเลยนะทุกคน แล้วก็เขาก็กลายเป็นควัน ไม่รู้ทำไมเขากลายเป็นควันเนาะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ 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 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บเกี่ยวด้านบนด้วยนะคุณ เก็บเกี่ยวข้าวด้านบนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม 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 ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค เราจะทำเพิ่มด้วยนะทุกคน แล้วก็เราก็ขึ้นไปเก็บเกี่ยวข้าวนะทุกคน อืม ไปแล้วก็ทุบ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 อ่ะทุบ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  อ่ะแล้วก็ทุบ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  ก็ปักไฟไว้ ไม่ใช่ตรงนั้น กดไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็วางไว้อย่างนี้ ผมว่าเวลาจะเดินมันยาก ผมปักไว้อย่างนี้ด้วยอ่ะ อ่ะปักไว้อย่างนี้มันจะได้เดินง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บผลผลิตด้านบนกันนะทุกคน วิ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ ปิด ปาด อ้าวฮัดดี้ hello my friend my name is Boo เราได้นี่มาแล้วทุกคน อ๋อเก็บแบบไม่เลือกหน้า ปัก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  ปัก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 ทุบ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 แบบไม่เลือกหน้าครับ ทุบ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 แล้วก็ทุบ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 แล้วก็ทุบทุบทุบ ทุบแบบไม่เลือกหน้าเลยนะทุกคน เราก็เดี๋ยวค่อยถ้าถ้ามันมีเมล็ดข้าวเหลือก็ค่อยมาวางไว้ตรงนี้นะทุกคน ปล่อยไว้ก่อน วิ่งไปกระโดดตบ เปิดปิด แล้ววิ่งลงไปวางเลยนะทุกคน วีวีวี การปลูกข้าวแบบนี้นะครับจะทำให้เราได้อู้เราได้ข้าวตั้งยี่สิบเลยทุกคน ปัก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  แตก เราจะปักไว้อย่างนี้นะทุกคน ทุบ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 อืม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ